มา มาพี่น้อง ตำบักกะต้องกับปลาแดกตอน บักต้องน้อย แซ่บๆ ต้มหัวปลา ใส่ผักกะแยงแห้ง ผักกะแยงแห้งเก็บไว้นาน ได้นาน อื้อหือ เปรี้ยวปาก บักตอง บักกะต้อง บักกะท้อน อื้อหือ แซ่บเลย มา มา กินเป็นไหม
ไม่เป็นอ่ะ
ชิมดู อร่อยนะ
ไม่อะ
หวัดดีก่อนดิ หวัดดีท่านผู้ชมก่อน
แรกเลย ที่สองรู้เรื่อง
ต้องน้อยนะพี่น้อง น้อยน้อย เปรี้ยว ตำใส่ตะไคร้ ครับ กับข้าว มันจะผู้เฒ่ามันพากิน ตำอิหยังกินกับข้าว <laughs> ตำบักม่วง ตำบักกระท้อน กินได้จังได๋ เงิดเพิ่นอยู่ พออายุหลายขึ้นมาก็ฮู้ว่า โอ้ มันเป็นการสาเหตุที่เบื่อกับข้าวอีกวะ ปลานิลตัวบักใหญ่
ป้าขอตีนกันหน่อย
ตัวหัวก็อิ่มแล้ว ไต่อึ่งก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาไม้กอไป ไม้ตักคือเพิ่น โอ้ย ได้แต่อึ่งย่าง <laughs> อึ่งพ่อเขาเจ้าเก็บเรียบ มันแรงมันแก่ตัวมัน เอามาดูนะ <laughs>
ตัวใหญ่มากเลยครับ
อืม
นั่งนั่งนั่ง
เอาลุงเอามาจากไหน
ลุงก็ไปเก็บเอาสิไป
ตอนไหน
ตั้งแต่ตอนเมื่อคืนใช่ไหมลุง
เข้าเลยสามตัว
นี่ไง
เฮ้ย
แต่หัวเหรอ
ไปให้ยายลองต้ม
แข็งมากแล้วอะไรไหม
ให้ยายลองดูไป
ว่าลุงตัวใหญ่มาก
ไปให้ยายลอง
ว่ากระดูกสันหลังมันเท่านี้อ่ะแต่ เท่านี้แต่ตัวมันบวมมาก
ปลาแดกตอน อืม
ไข่เยอะมากเลยนะ
อืมอืม นั่นแหละ
รอ
เนื้อสามตัวเนาะ ไปทั้งคืน
ไปทั้งคืนเหลือกี่ตัว
นั่นอีกสามตัว
และอีก3ตัว แล้วใครให้อ่ะ
ก็หาเอง อืม
อาจจะเป็นเรื่องเนื้อมันเลยก็เลยก็ ลุงคะนี่คือไซส์เก่าใช่ไหมลุง
ครับ ล้างมือด้วยนะ
ลุง กินข้าวอยู่ครับ
จับแล้วล้างมือด้วย
โอ้ย
แซ่บ